ดอกไม้ดิฉันนักเด็ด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  Yeah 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 yeah.
안녕하세요. ตอนนี้นะคะพวกเราก็ได้เดินทางมาอยู่กันที่สนามบินนานาชาติ Daegu ตอนนี้นะคะเราก็ได้มาอยู่ที่ชั้นหนึ่งของสนามบิน Daegu นะคะ ซึ่งชั้นหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นฝั่งขาเข้าเนาะ แต่เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นสองเพื่อที่จะดูฝั่งขาออกกันก่อนดีกว่า
โอ้ยตอนนี้เหมือนจะมีร้านแบบร้านขายของฝากด้วย
โอ้ฝั่งซ้ายนะคะ
มีกระเป๋า
มีกระเป๋าช้างค่ะ
สีแดงค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นแบบผ้าพันคอ ฝั่งขวาของเราเนี่ยก็จะมี tourist information
ถูกใจนักท่องเที่ยวที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวอย่างพวกหนูมากๆ
จริงค่ะ
이거 얼마요?
깎아주세요. โอเค เดี๋ยวเราไปพูดในหมาดีกว่า
โอเค
หนึ่งสองสาม
เย้
ตลาดโซมูน หรือเรียกว่าโซมุนซีจังในภาษาเกาหลีนะคะ
สมิดา
ไหม
เราไปกันต่อไหมคะ
ขอแดงนะคะ
เย้
แดงค่ะหนึ่งสามแดง
ร้อนๆเลย
ใช่เลย ทุกคนแคปกันนะคะ เย้เรามาอยู่กันที่หน้าร้านที่ชื่อว่าโอเซนโกะนะคะ สามารถทำเป็น perfume ของเราได้ด้วยตัวเองเลยค่ะ เราจะมาทำ perfume ด้วยกันน้ำหอมของน้องมาเบลที่ชื่อว่าคาบิจิม
คาบิจิม
ไม่ธรรมดาเลยนะคะ
อันนี้คือน้ำหอมชื่อว่า Remember Me ค่ะ
โอ้
น้ำหอมกลิ่นนี้มีชื่อว่า Sunflower ค่ะ
โอ้
เย้ตอนนี้นะคะ พวกเรา PiXXiE และไอรีนนะคะ ก็ได้เดินทางมาอยู่ที่ 83 Tower ซึ่งจะเป็น tower ที่สูงที่สุดใน Daegu เลย
เต้นเหรอ
ใช่ค่ะ เต้นกลาง 83 Tower เลย
เอาเลย จงหยุดอยู่ตรงนั้นจากพรหมลิขิตของฉันส่งรักเธอให้ฉันมา อย่าให้ต้องเสียเวลาคิวปิดอยู่ที่ไหนมาช่วยจับตัวเธอเอาไว้ จะท่องคาถาในใจทันทีนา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 มูเตลูอูอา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 มูเตลูอูอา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 มูเตลูอูอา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 มูเตลูอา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 
หนึ่งสองมา เป็นไงคะทุกคนวิวสวยไหมคะ หนึ่งสองสาม
Oh my god ว้าว
ถ่ายรูปกันก่อน ก็สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณ KDO Thailand อีกรอบ
ขอบคุณนะคะ
ใช่
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะคะบ๊ายบาย
안녕하세요
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย